สวัสดีครับคุณพี่ เรียกพี่ก็ได้เนาะ <laughs> เรียกพี่เรียกแม่ก็ได้เนาะครับอ่ะวันนี้มาที่หลักกิโลเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ติดตามทางช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคนะ
ค่ะ
อ๋อเห็นว่างวดที่ผ่านมานี่ผิดแค่ตัวเดียว
ค่ะผิดตัวหน้าตัวเดียวค่ะ
ผิดตัวหน้าตัวเดียว
ค่ะ
จะถูก กี่ล้าน12 ล้าน
12 ล้านค่ะ2 ใบ
2 ใบเลย
ค่ะ
อ๋อ แต่ได้ไหม235นี่ได้เยอะไหมงวดนี้ ผมไม่ได้ซื้อแต่ใต้ดิน
พอดีว่าเจอเลขอันเขา
เลขอันก็เลยไม่ซื้อ
เลยว่า จาก็เลยไม่ซื้อ
ครับงวดนี้ก็มาปกติเคยมาที่นี่ไหม
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกเลย อยู่แถวไหนครับ
อยู่ท่าตูมค่ะ
ท่าตูมมุ้ยไกลเหมือนกันเนาะกว่าจะมาถึงเนาะ
ค่ะ
โอ้มาด้วยใจนะครับอ๋อ
มาด้วยใจค่ะ
มาลำบากก็สู้มาเพื่อจะมาขอโชค ที่หลักกิโลเห็นเลขชอบตัวไหนเมื่อกี้นี้
ยังค่ะยัง มาขอค่ะ
มาขอ
มาขอตะเซกับตะจันค่ะ
เพิ่นให้ไหมให้ตัวไหน
ยังเลยค่ะยัง
ไม่ได้จุดธูป
ค่ะมาจุดธูปขอ
อ๋อมาจุดธูปให้เขาไปฝัน
ค่ะค่ะ
ไปรับฝันเอาไปฝันที่บ้านเอาเคยฝันไหม
ก็ว่าเคยเจอนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ
เคยเจอแบบไหนแบบฝันบ่
ว่ามีผู้ชายสองคน ไปเคาะรถนะคะ
ไปเคาะรถ
ค่ะ
อันนี้ฝันบ่
ฝันแล้วทีนี้อยู่ๆ ไปรถ หน้าทะเบียนใน2138สว่างขึ้นจ้ะก็เลยได้ลอตเตอรี่จะไม่ได้ตัวกลับ
2138 อ๋อ 2138
ได้ 38 10 ใบแต่มันออก83
โอ้ซื้อตั้ง10 ใบ
10 ใบ้
โอ ย ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับ 83 คือกัน
ซื้อลอตเตอรี่ไป 10 ใบ
จ้ะ แล้วก็เลยซื้อ235ตามเจบางบัวทอง2 ใบ
2 ใบ สนับสนุนรัฐบาลไม่ได้ซื้อใต้ดินเลย
จ้ะไม่
โอ
ได้ซื้อ้ใต้ดินเจเลขอัน
เขาถูกเป็นสิบสิบล้านเนาะ
เป็นล้านเขาถูกเป็นล้าน
อ๋อ
ค่ะ
งวดนี้ฝันหรือยังครับวันนี้
ยังค่ะ
ยังไม่ฝัน
ก็เลยอยากมา
ก็มาก็เห็นคนเยอะเนาะ
คนเยอะ
เลขปู่ผาแดงเลขปู่คำแสนเลขปู่ เจบางบัวทองชอบไหมเห็นไหมฮะ เลขเจบางบัวทองก็
ไปหลายใบ
378กับ
2 2 8 287
278 287ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยจำแม่นมากเลย
พอไม่เห็นยังจำได้เลยว่าอ้าวเราติดตามช่องนี้
ชอบไหมชอบไหมคิดว่ามาไหมเลขวันนี้
ชอบค่ะ
ชอบไหม
ค่ะ
ถ้าเห็นในส้มนะ
ชมแล้วเจ๊ที่มาจาก กิ่งแก้วจากสุวรรณภูมิ
ได้ตัวไหนอ่ะ
ร้านตัวไหน75หรือเปล่า ที่เจ๊เขามาจากสุวรรณภูมิจากกิ่งแก้ว
75ถ้า75ก็เลขหลักกิโลมีเนาะ7กับ5ก็มีอยู่ในเลขหลักกิโล ก็มีคนฝันก็บอกว่ายกหลักกิโลขึ้นรถน่ะ เจของ ปู่ผาแดง แต่ว่ายกหลักกิโลเลขน่าจะอยู่ในหลักกิโลนะงวดนี้ ชอบอะไรที่สุดในหลักกิโลงวดนี้ชอบตัวไหนฮะ เจ๊ชอบตัวไหนเลขที่หลักกิโลอ่ะ มี 75ก็มี18
ค่ะ แต่ว่าในใจคิดว่า20ชอบ20 02
ชอบ20
จ้ะพอมาแล้วรู้สึกว่าชอบ20
คิดว่าจะซื้อไหม20เนี่ย
ซื้อค่ะซื้อแล้วด้วย2ไว้
เฮ้ยว่าแล้วเพราะ20ยังไม่มานะ
20 02
ตั้งแต่ผมมาถ่ายหลักกิโลอ่ะ20ยังไม่ออกสักที
2
2079หรือ2097 79เนาะ
ค่ะหลักกิโล2079แต่79มาแล้ว
จำได้หมดไหมเลขหลักกิโลที่นี่จำได้หมดไหมว่ามีเลขอะไรบ้าง
ตรงนี้นะ
ครับ ด้านนี้เลขอะไร
ด้านนี้18 กับ27
ครับ เอ้าด้านหน้า
ด้านหน้า2079
ข้างล่าง
เอาไม่ได้ดูข้างล่าง
27อ่ะ
โอ้27ข้างล่าง
ล่าง27ด้านนู้นฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้น
ด้านนู้น16กับ50
โอ้จำได้หมดเลย
FC 19
FC ติดตามจำเลขหลักกิโลได้หมดเลยลองคิดดูเอา ไม่ธรรมดาเนาะ
เลยว่าชวนพ่อมาพ่อก็ไม่มาแล้วทีนี้ ลูกชายมาจากเมืองชลเนาะ
อ๋อลูกชายมาจากทำงานพามาพอดีเลย
จ้ะเลยว่าให้เขาพัก
ก็
พอดีเขาคัดกรองเขาตรวจโน่นนี่นั่นเสร็จปะแม่จะพาไป
อ๋อได้มา
เขาพาแม่มาหน่อย
ผมว่าน่าจะได้โชคแล้ว20เลขยังไม่มานะ20เลขสวยด้วย แต่คนจะมองข้ามนะดูแล้วเพราะว่า20ยังไม่ออก มีหลักกิโลมี20ที่ยังไม่ออกนะ ตั้มแต่ดูมามีออกอย่าง20อย่างใช่ไหม ครบรอบปีแล้วเนี่ย โอ้ยทำออกมา20อย่าลืมผมเลย20นี่
คือว่ามาขอจริงๆเลยเพราะว่าขนาดเราดูติดตามเขาเรายังรางวัลที่หนึ่งยังผิดตัวเดียวตัวหน้านะ
2079 ผิดตัวเดียวเลยนะ
ผิดตัวหน้าตัวเดียว
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง2 ใบสงสัยไม่ได้มาที่นี่แล้วมั้ง ถ้ามาก็เอาอะไรมานะหมู ไม่ใช่เอาหนังมาฉายเหมือนที่ผ่านมาบ่
โอ้ เห็นเขาขนาดเขาดูตามเขายังได้ตั้ง1,500,000แล้วที่เขาเอาหนังมาน่ะคนสตึกเนี่ย
ครับ 1,500,000
ค่ะ ของเราโอ้
เขาถูก1,500,000 แต่เสียอย่างเดียวเอามาตั้งจอก็กลับไป
ค่ะ
<laughs> เพราะมันได้ขออนุญาตเนาะ
อ๋อ
ก็เลยได้มาตั้งโชว์เปิดนิดๆหน่อยๆก็
อ๋อปกติต้อง
ต้องขออนุญาตเนาะเพราะธรรมดามันช่วงนี้เนาะโรคระบาดด้วยอะไรด้วยก็ต้องขออนุญาตก่อนเนาะ แล้วหลังก็มีรถแห่ในนางรำ
ติดตามอยู่ค่ะ แต่วันนี้ไลฟ์สดปู่ผาแดงมาหรือเปล่า
มา ไลฟ์สดอยู่จ้ะ
มาวันนี้ใช่ไหม
มาเพิ่งไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะค่ะ
จะบอกเลขภูผาแดงก็ไปดูในคลิปดีกว่าเนาะ
ค่ะค่ะ
ไปดูในคลิปเอา เพื่อผมจะได้ยอดไลค์ด้วย <laughs> นะครับ
กดติดตามกดแชร์ให้อะไร
คุ ณแม่ชื่ออะไรนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้เนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องต้องรอ
เดี๋ยว คนจะได้รู้แค่นี้ก็รู้จักแล้ว
ไม่ต้องเอาไปลง
รู้จักแล้วคนในบ้านรู้จักแล้ว
เขาพากันเซลบอกโอ้ยเกือบจะได้ปิดซอยเลี้ยงแล้ว
โอ้ยผิดตัวเดียวเลยผิดเลขหน้าใช่ไหมจำได้ไหมเลขอะไรตอนผิดตัวเดียวเนี่ย
ส่ง เลขหนึ่งค่ะ
ทั้งสามทั้งหกตัวมีอะไรบ้างนะ
139235
139 235แล้วเป็นเลขอะไร หนึ่งหนึ่งเลขที่ผิดตัวไหนฮะตัวผิด
ที่ผิดตัวหนึ่งเลขหนึ่งไงของเขาเลขหกไง
อ๋อ
รางวัลที่หนึ่งเขา639235แต่ของป้านี่
ของป้า13
139235
โอ้โหเนาะ
ตัวเดียว
ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ ตัวเลขด้วยนะถ้าตัวกลางยังพอทำใจนะตัวเลขด้วย
ตัวแรกผิดตัวแรก
<laughs> ผิดตัวเลขใครเนาะได้ไปเนาะ ที่หกด้วยนะมันได้เยอะนะเนาะ
โอ้ไม่ได้ใต้ดินก็ไม่ค่อยชอบเล่นใต้ดินด้วย
ครับถามจริงๆแล้ว ที่มาหลักกิโลนี้ก็คือเลขแม่นไหม คิดว่าแม่นไหมตามดูแล้วเป็นงมงายหรือว่าแม่น
ไม่คิดว่างมงายเนาะก็แล้วแต่
แล้วแต่
จ้ะแต่ดูแล้วก็คือก็ขึ้นอยู่กับดวงคนแหละเนาะ
ครับ
จ้ะ
เพราะเขาได้จริงๆเนาะ
ได้จริงๆแล้วได้ทุกงวดด้วย
เขาถูกจริงๆเราก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะยัง235 235เนี่ยยังเลขสามหลักกิโลไม่มีเนาะ
ค่ะไม่มี
สองมีสองมี ห้ามี แต่มัน ตัดตรงกลาง235เขาก็ยังถูก
ค่ะ
ไปเห็นในส้มเอ้า
เป็นในสม
เขาก็ถือ
อาจจะซื้อตามเขาเจอเลขอัน
ถ้าไม่อันนี้คงใส่จะ
แต่จะเป็นคนคือ สองคนพ่อบ้านถ้าเจอเลขอันเดี๋ยวเขาจ่ายครึ่งอะไรจะไม่ซื้อเลย
จะไม่ซื้อ
เพราะเสียความรู้สึก
อันนี้ไม่ใช่จะอั้นหลายตัวเลยเนาะ
อันนี้ยังไม่รู้
คุณป้าเนาะเดี๋ยวคุณป้าก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาไกล นะครับมาดูหลักกิโลก็ดูแล้วก็สบายใจ คาดว่าน่าจะถูกเลขแล้วล่ะ เยี่ยมแย้มแจ่มใสอย่างนี้นะครับ20 <laughs> ชอบ20เด้อนะครับคุณผู้ชมใครที่ชอบเหมือนป้าก็ ลองดูกันแล้วกันนะครับมันเป็นเรื่องดวง เนาะ ดวงใครก็ยังจะได้12 ล้านแล้วก็ไม่ได้นะครับก็เรื่องดวงนะ ถูกมาหมดแล้ว ผิดแค่ตัวเดียว6ตัว ก็ งวดนี้แหละใกล้เข้ามาทุกทีแล้วใกล้เรื่อยๆนะครับอ่ะ ขอบคุณมากเด้อนะครับที่มาสนทนากับ FC ช่องขุมทรัพย์นาการสาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยเด้อจ้า